ค่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เปิดร้านอาหารมาได้ 3 ปีนะคะ 2 ปีแรกนี่คือดี ปีที่ 3 นี้ ไม่ค่อยมีรายได้เลยค่ะ แย่มาก เพราะว่าลูกค้าประจำเขาก็หายไปหายไปป่วยบ้าง ตายกันไปบ้างนะคะ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะเป็นคนที่แบบว่าผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าคนหนุ่มๆจะไม่ค่อยมี หลังจากนั้นยอดรายได้มันก็ลดลงมาเรื่อยๆ ลดมาเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องทะเลาะกันก็มีมากขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็เลย ตอนนั้นอิงดาวก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลย แบบว่าไม่พูดไม่จา ไม่คุยกับสามีเลย เพราะว่า เรา จะอ้าปากเนี้ย เขาก็ ทะเลาะกันแล้วค่ะ ทะเลาะกันแล้วเขาจะไม่ฟังเลย อย่างเช่นเขาถามว่าฉันเป็นคน โมโหร้ายเหรออะไรประมาณเขาก็ถ้าอิงดาวตอบจริงๆ อิงดาวตอบว่า ใช่บางครั้งนะ เขาโมโหโกรธอิงดาวมาก จนแบบว่าน้ำตาลช็อกอะไรอย่างเงี้ยคือพูดอะไรไม่ได้เลยนะตอนนั้นนะคะ ก็คือทุกข์ใจมาก เสร็จแล้วก็ ทะเลาะกันทีไรก็คือน้ำตาลช็อกคงจะเป็น แบบว่าเอามาอ้างอะไรประมาณนี้มั้งค่ะ เนาะเวลาทะเลาะกันทีไรจน ตอนนั้นลูกแฝดเขาก็เครียดเครียดมากอีก เขาก็วางแผนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก็ หนีไปอีก อิงดาวก็คิดนะตอนนั้นแล้วว่า จะไม่เอาเขากลับมาอีกแล้วนะเมื่อเขาไม่มีความสุขให้เขาไปอยู่ที่ที่เขามีความสุข จะดีกว่า ถึงแม้จะไม่มีเงินอะไร ก็ โอเคก็ปล่อยเขาไปนะคะ ก็ หลังจากนั้นมา <coughs> ตอนนั้นลูกแฝดได้ประมาณ11ค่ะ 11 ขวบ ก็เขาจะให้ตอนนี้เขาคือมันเป็นเด็กโตแล้วเนาะเขาก็จะไม่ให้ไปอยู่กับครอบครัวที่รับเลี้ยงเด็กแล้วนะคะ แล้วก็ให้ไปอยู่ที่บ้านพัก บ้านคล้ายๆกับว่าสถานเด็กสงเคราะห์เด็กกำพร้าอะไรประมาณนี้นะคะก็ให้ไปอยู่ตรงนั้น แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นเด็กโตหมดเลยนะคะ ที่รับผิดชอบตัวเองได้หมด อายุ10 10 12 ขึ้นอะไรประมาณนี้ตอนนั้นลูกแฝดก็อายุน้อยที่สุดเลยนะคะ แต่เขาก็อนุญาตให้ ไปเยี่ยมได้นะคะ แต่มันก็ มีเรื่องที่ทะเลาะกับแฟนมากกว่านั้นอีกนะคะ เขาโกหกสารพัดเนาะ ตอนนั้น หลังจากที่ลูกแฝดไปอยู่ตรงนั้นได้ กี่เดือนตอนนั้นตอนที่ลูกแฝดไปนี่ก่อนคริสต์มาส ก็ประมาณ3 เดือน2 เดือนกว่าเดือนกุมภาแล้วพี่สาวเขาบอกว่าเดือนกุมภาเขาจะมาเยี่ยม ลูกแฝด ลองถามดูซิ คือจริงๆแล้วอิงดาวก็รู้นะว่ามันทำได้เพราะว่า จะมีคนจากสถานสงเคราะห์เด็กเขามาบ้านแล้วเขาก็จะมาพูดคุยมาถามปัญหาอะไรเงี้ยอิงดาว ก็ถามว่าฉันจะไปเยี่ยมลูกได้ไหมเขาก็บอกว่าได้ได้ แล้วเราก็บอกว่า แฟนเขาบอกว่า ลูกไม่อยากเจอใครไง เงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่เขาก็อยากเจอแม่เขาอยู่นะอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราก็ให้แฟน โทรลองเธอลองโทรไปถามซิว่า เขาพี่สาวฉันจะมาแล้วเขาให้เยี่ยมไหม แล้วอีกวันหนึ่งอิงดาวแฟนก็บอกว่าได้ได้ได้เสร็จเดี๋ยวฉันจะโทรไปถามเสร็จแล้วอิงดาวก็ไปทำงานนะคะไปทำงาน <coughs> แล้วก็กลับมา บ้านแล้วก็ถามเขาว่าเธอโทรไปถามหรือยัง ใช่ฉันโทรไปถามแล้วฉันโทรไปถามแล้ว เขาบอกว่าลูกแฝดไม่อยากเจอใครทั้งนั้น ไม่เจอใครสักคนเลย แล้วเขาก็ไม่อยู่ด้วยช่วงเวลานี้เขาไม่อยู่ด้วย อิงดาวก็สงสัยแล้ว อิงดาวก็ไปดูที่โทรศัพท์ เวลาดูแล้วมันจะมีว่า โทรออกไปที่ไหนบ้างเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็ ไม่มีเบอร์ก็เลย ถามเขาว่า ไหนเธอว่าโทรไงเธอโทรโกหกฉันทำไมฉันไม่เห็นเธอโทรไปเลย ฉันโทรก็เถียงทะเลาะกันอีกนะคะฉันโทรเธอโทรที่ไหนล่ะ แล้วทำไมเบอร์ในโทรศัพท์นี้ถึงไม่มี บอกว่าเขาโทรเขาทำ ที่เบอร์มันไม่ขึ้นเพราะว่า เขาทำสายอินเทอร์เน็ตซ่อมสายอินเทอร์เน็ตอะไรสักอย่างก็คิดว่าอิงดาวนะโง่มากเพราะว่าสายอินเทอร์เน็ตไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลยนะคะ เนี่ยก็ทะเลาะกันมากหลังจากนั้นมาที่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ลูกไปอยู่ที่นู่นแล้วเขามีความสุขอิงดาวก็เลยคิดว่า ไปดีกว่าไม่อยู่ละ เพราะว่าที่เขาทำกับเราเนี่ย มันหนักมาก เยอะเกินนะคะเพราะว่าทนอยู่ไม่ไหวแล้ว ก็เลย ตัดสินใจ บอกเขาว่าจะ เลิกกัน เพราะว่ายังไงก็ คุยกัน ไม่ได้อีกแล้วเนาะคุยกันธรรมดานี่ไม่ได้มันต้องทะเลาะกันไงคะ เกือบทุกวันเลยสงสารลูกคนเล็ก สงสารลูกคนเล็กมากแต่อิงดาวก็ คิดว่า ตัดสินใจแล้วว่าโอเคจะเลิกละบอกเขาไปละ เสร็จแล้วก็ ลูกคนเล็กก็ให้อยู่กับเขาเพราะว่ายังไงก็เป็นลูกเขาเขาก็รักเขาก็เลี้ยงได้แต่อิงดาวเนี่ย ไม่มีตังค์เลย ร้านอาหารก็ปิดไปเลยนะคะเพราะว่าไม่มีรายได้เข้าก็เลยปิด แล้วก็เหลือแต่งานทำความสะอาดนะคะก็เลย คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี ก็เลย คิดอยู่คนเดียวตั้งนานนะคะแล้วก็เลย ตัดสินใจบอกว่าฉันจะไม่อยู่กับเธอละ ตอนแรกคิดว่าจะอยู่ไปแบบว่าต่างคนต่างอยู่เพื่อลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราอ่ะมันลำบากไงคะรถเมล์ในหมู่บ้านนี่รถเมล์ก็ไม่มีรถไฟก็ไม่มีจะ ไปไหนก็ไม่ได้อย่างเงี้ยต้องพึ่งเขาตลอด ก็เลย คิดคิดคิดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะ มาเล่าต่อคลิปหน้าว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ